แล้ววันนี้เราก็มาหาปลาด้วยวิธีการง่ายๆนะครับกับวิธีการเหวี่ยงแหนะและน้ำเนี่ยมันก็ตื้นด้วยนะครับไม่ต้องลงน้ำให้ลึกเลยนะแต่ก่อนที่เราจะมาเหวี่ยงเนี่ยเราใช้ต้นไม้ชนิดหนึ่งเพื่อมาล่อปลาให้ปลามันเข้ามากินก่อนนะครับแล้วเราก็มามัดเป็นกำๆแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้เชือกเนี่ยผูกล่ามเอาไว้ในคลองนะครับไม่ให้ต้นไม้เนี่ยมันไหลไปตามน้ำนะครับไหมก็จะเป็นแบบนี้เลยครับเป็นคลองปูนนะซึ่งมีน้ำไหลนะครับแต่น้ำไม่ไหลเราก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับแล้วเจ้าต้นไม้ชนิดนี้เนี่ยที่บ้านใครเรียกกันว่าอะไรบ้างครับมันก็ขึ้นอยู่ตามริมคลองตามที่รกร้างทั่วๆไปแบบนี้เลยนะเวลาเราเด็ดมันเนี่ยยางมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับเป็นที่ชื่นชอบของพวกปลาเก็ดเลยนะปลานิลปลาตะเพียนเนี่ยชอบเข้ามาตอดกินมากๆเลยนะครับและยิ่งเป็นฤดูฝนแบบนี้ด้วยเนี่ยค่อนข้างที่จะขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับแล้วเราก็เก็บไปให้มากพอนะครับตามจำนวนที่เราต้องการเลยนะแล้วก็ใช้เชือกนี่แหละครับมามัดแบบผักบุ้งเป็นกำๆอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับแล้วก็มาโยนตามคลองนี่แหละครับแล้วเราก็ใช้เชือกพลาสติกนี่แหละครับผูกมัดผูกล่ามเอาไว้แบบนี้เลยนะครับเพื่อป้องกันมันลอยแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปเรื่อยๆนะครับสายตาก็ด้อมๆมองๆดูหมายตรงไหนที่เหมาะๆนะครับที่มันไม่ได้รกมากเพื่อให้เราลงไปอย่างปลอดภัยนะครับเพราะว่าในฤดูฝนแบบนี้ที่รกๆก็ต้องระวังสัตว์มีพิษเป็นพิเศษเลยนะครับแล้วก็ใช้เจ้าต้นนี้โยนไปเรื่อยๆผูกล่ามไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับระยะเวลาก่อนที่เราจะมาเหวี่ยงแหเนี่ยก็เว้นไว้ให้นานสักหน่อยนะเพื่อเรียกปลาให้เข้ามาเป็นฝูงๆนะครับและนี่ก็เป็นการเหวี่ยงในครั้งแรกนะครับตั้งแต่เราโยนเจ้าต้นนี้ล่อปลาไปเนี่ยแต่ก็ต้องบอกเลยว่าระยะเวลาเนี่ยนะครับเราล่อไว้ไม่นานเท่าไหร่นะครับปลาก็จะได้น้อยไปนะมันจะสู้ตรงนี้ไม่ได้นะครับตรงนี้เนี่ยเว้นไว้หลายชั่วโมงเลยนะครับแล้วก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับปลาเริ่มดิ้นในแหแล้วนะครับแล้วแหที่ใช้เนี่ยมันก็จะเป็นแหแบบมีเพลานะครับก็ทำให้ปลาเนี่ยติดง่ายๆเลยนะครับปลารอบนี้เนี่ยก็ถือว่าติดดีเลยนะเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับถ้าหากว่าเราเว้นระยะเวลาไว้นานสักหน่อยนะครับปลาก็จะเข้ามากินได้ดีเลยนะก็จะมีปลานิลปลาตะเพียนแล้วก็ปลาสร้อยแบบที่ทุกคนเห็นนี้เลยนะครับไซส์ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับอาจจะไม่ได้ใหญ่เป็นโลนะแต่ไซส์นี้เนี่ยก็ถือว่าทอดได้อร่อยมากๆเลยนะครับและสำหรับไซส์นี้เนี่ยทำปลาส้มหรือว่าต้มเค็มหวานก็ถือว่าเป็นเมนูที่สุดยอดเลยนะครับใครชอบเมนูไหนกันบ้างครับสำหรับปลาตะเพียนอ้วนๆแบบนี้เลยนะครับเป็นปลาธรรมชาติที่น่ากินมากๆเลยนะ